พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่ 24 สุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกายทสกนิบาต ชุมนุมธรรมะที่มี10ข้อตติยปัณณาสหมวด50ที่3วรรคที่1สมณสัญญาวรรค ว่าด้วยความกำหนดหมายถึงความเป็นสมณะ ตรัสว่าเจริญสมณสัญญา3ประการแล้วย่อมทำธรรมะ7อย่างให้บริบูรณ์ สมณสัญญา3ประการ คือเรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้ว ชีวิตเราเนื่องด้วยผู้อื่น ยังมีกิริยาอาการที่ดีงามที่จะพึงทำอีก ธรรมะ7อย่างคือทำติดต่อประพฤติติดต่อในศีลไม่โลภไม่พยาบาทไม่ดูหมิ่นท่าน ใคร่การศึกษา พิจารณาเห็นประโยชน์ในบริขารแห่งชีวิต คือพิจารณาเห็นประโยชน์ของปัจจัยสี่ไม่ฟุ่มเฟือยอื่นๆและข้อสุดท้ายปรารภความเพียร ตรัสว่าเจริญโพชฌงค์7แล้วย่อมทำวิชาสาม ได้แก่ระลึกชาติได้ ทิพยจักษุ และทำอาสวะให้สิ้น ตรัสแสดงมิจฉตะคือความเห็นผิด10ประการ มีความเห็นผิดเป็นต้น ว่าเป็นเหตุให้เกิดความผิดพลาด และตรัสสัมมาสัมมันตะคือความเห็นถูก10ประการ ว่าเป็นเหตุให้เกิดความสมบูรณ์ ตรัสเปรียบทิฏฐิชั่วว่าเหมือนพืชที่ขม ทิฏฐิที่ดีเหมือนพืชที่หวาน ตรัสว่าอวิชชาเป็นหัวหน้าที่ให้เข้าสู่อกุศลธรรม ความไม่ละอายไม่เกรงกลัวต่อบาปเป็นของตามหลังมา เมื่อมีอวิชชาก็มีความเห็นผิดจนถึงความหลุดพ้นผิด ฝ่ายดีทรงแสดงวิชาในทางตรงกันข้าม ตรัสแสดงถึงสิ่งที่ขจัดความผิดคือนิชระวัตถุ10ประการ ได้แก่สัมมันตะฝ่ายถูก และขจัดมิจฉตะฝ่ายผิด10ประการ ตรัสว่าในทักษิณชนบทคือชนบทภายใต้ มีประเพณีชื่อโทวนะ อัฏฐกถาว่าคือการชำระล้างโดยวิธีเอาศพฝังแล้วทำพิธีล้างกระดูกบูชาด้วยเครื่องหอมร้องไห้คร่ำครวญเล่นนักสัตว์ ตรัสว่าการชำระล้างแบบนั้นไม่ทำให้พ้นจากความเกิดแก่ตายได้ ตรัสถึงการชำระล้างความเห็นผิดเป็นต้นจนถึงความหลุดพ้นผิดว่าเป็นไปเพื่อนิพพาน ตรัสถึงการถ่ายยาของหมอ ว่าเพื่อบำบัดอาพาธมีดีบ้างเสมหะบ้างลมบ้างเป็นสมุฏฐาน แล้วตรัสถึงการถ่ายยาแบบอริยะ คือถ่ายความเห็นผิดจนถึงความหลุดพ้นผิดออกไป ตรัสแสดงการใช้ยาให้อาเจียนของหมอทำนองเดียวกันกับเรื่องถ่ายยา ตรัสถึงธรรมะที่ควรสูบออก10ประการมีความเห็นผิดเป็นต้น ตรัสเรื่องอเสขะผู้ไม่ต้องศึกษาหมายถึงอยู่จบพรหมจรรย์ไม่มีกิจต้องทำอีกต่อไปซึ่งก็คือพระอรหันต์ ตรัสเรื่องอเสขะและอเสขิยธรรมธรรมะของผู้ไม่ต้องศึกษา โดยแสดงความเห็นชอบอันเป็นอเสขะเป็นต้น วรรคที่สองปัญโจโรหานิวรรคว่าด้วยการก้าวลงจากบาป ตรัสแสดงมิจฉาทิฏฐิเป็นต้นว่าเป็นอธรรมเป็นอนัตถะคือไม่ใช่ประโยชน์ และตรัสถึงสัมมาทิฏฐิเป็นต้นตรงกันข้าม แล้วตรัสต่อไปว่าธรรมะเหล่านั้นเป็นปัจจัยให้เกิดอกุศลธรรมและกุศลธรรมอื่นๆพระอานนท์อธิบายเรื่องอธรรมและธรรมกับเรื่องอนัตถะและอัตถะแก่ภิกษุทั้งหลายในทำนองที่พระผู้มีพระภาคตรัสอธิบายแล้ว และพระผู้มีพระภาคได้ตรัสแสดงสัมมันตะคือธรรมะฝ่ายดี10มิจฉตะ ธรรมะฝ่ายชั่ว10ยักย้ายในอีกหลายประการ วรรคที่สามปาริสุทธิวรรคว่าด้วยความบริสุทธิ์ วรรคที่สี่สาธุวรรคว่าด้วยสิ่งที่ดี วรรคที่ห้าอริยมรรควรรคว่าด้วยอริยมรรค ในวรรคทั้งสามวรรคนี้ก็ตรัสแสดงเรื่องเห็นผิดชอบเป็นต้นเช่นเดียวกัน อันหนึ่งเพื่อช่วยความจำขอกล่าวถึงรายละเอียดของฝ่ายผิด10ข้อไว้ในที่นี้อีกครั้งหนึ่ง คือเห็นผิด ดำริผิด เจรจาผิด กระทำผิด เลี้ยงชีวิตผิดพยายามผิด ระลึกผิดตั้งใจมั่นผิด รู้ผิดพ้นผิด ฝ่ายดีหรือฝ่ายชอบคือที่ตรงกันข้าม จตุตถปัณณาสหมวด50ที่4วรรคที่1ปุคละวรรคว่าด้วยบุคคล ตรัสแสดงบุคคลที่ประกอบด้วยธรรมะ10ประการมีความเห็นผิดเป็นต้น ว่าไม่ควรซ้องเสพต่อประกอบด้วยความเห็นชอบเป็นต้นจึงควรซ้องเสพ วรรคที่2ชานุสโสนิวรรค ว่าด้วยชานุสโสนิพราม ตรัสแสดงธรรมแก่ชานุสโสนิพรามถึงเรื่องปัญโจโรหณี คือการข้ามลงหรือก้าวลงจากบาปตามคติแห่งพระพุทธศาสนา คือชานุสโสนิพรามเล่าถึงพิธีปัญโจโรหณีของพราหมณ์เมื่อถึงวันอุโบสถ พราหมณ์จะสนานศีรษะ นุ่งห่มผ้าเปลือกไม้ใหม่ฉาบแผ่นดินด้วยมูลโคสด ปูลาดด้วยหญ้าคาสด แล้วนอนระหว่างกองทรายกับโรงบูชาไฟ และลุกขึ้นทำอัญชลีไฟ3ครั้งในราตรีนั้น ก่อนกล่าวว่าปัญโจโรหมะภวันตัง2ครั้ง แปลว่าข้าพเจ้าข้ามลงหรือก้าวลงสู่ท่านผู้เจริญ เอาเนยใสน้ำมันเนยข้นมากมายใส่ลงในไฟ นี่แหละเป็นพิธีปัญโจโรหณีของพราหมณ์ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าพิธีปัญโจโรหณีในอริยวินัยเป็นอีกอย่างหนึ่ง คือเป็นการก้าวลงจากอกุศลกรรมบท10ประการ มีฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เป็นต้น มีความเห็นผิดเป็นที่สุด ชานุสโสนิพรามก็เลื่อมใสแสดงตนเป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต อันหนึ่งในวรรคนี้ตรัสแสดงการเว้นจากอกุศลกรรมบท10โดยในต่างๆกันตลอดเรื่อง มีภาษิตของพระมหากัจจานะเถระแทรกอยู่แห่งเดียว แต่ก็เป็นการขยายความแห่งพระพุทธภาษิตโดยอาศัยหลักอกุศลกรรมบท และมีพระพุทธภาษิตตรัสแก่นายจุนทะกัมมารบุตรเรื่องความไม่สะอาดทางกายวาจาใจ โดยแสดงอกุศลกรรมบทและกุศลกรรมบท10ประการ ถ้าประพฤติชั่วแล้วจะลุกขึ้นจากที่นอนลูบคลำแผ่นดินหรือไม่ จะลูบคลำมูลโคสดหรือไม่ จะลูบคลำหญ้าสดหรือไม่ จะบำเรอไฟหรือไม่ จะทำอัญชลีดวงอาทิตย์หรือไม่ จะลงอาบน้ำวันละ3เวลาโดยมีเวลาเย็นเป็นครั้งที่3หรือไม่ ก็ไม่สะอาดทั้งนั้น ถ้าประพฤติดีแล้วจะทำอย่างนั้นหรือไม่ก็ชื่อว่าสะอาดทั้งนั้น เรื่องนี้เป็นการค้านลัทธิพราหมณ์โดยชี้ความสำคัญไปที่ความประพฤติไม่ใช่สะอาดหรือไม่สะอาดเพราะทำเคล็ดต่างๆ วรรคที่สาม สุนทรวรรคว่าด้วยสิ่งที่ดี วรรคที่สี่เศรษฐวรรคว่าด้วยสิ่งที่ประเสริฐ วรรคที่ห้าเสวิตพาเสวิตภวรรคว่าด้วยบุคคลที่ควรซ้องเสพและไม่ควรซ้องเสพ ในสามวรรคนี้ก็เป็นการแสดงเรื่องอกุศลกรรมบทและกุศลกรรมบทยักย้ายในสลับกันไป และเพื่อช่วยทบทวนความจำ ขอกล่าวซ้ำถึงอกุศลกรรมบทได้แก่กายทุจริตสามคือฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม วจีทุจริตสี่ พูดปดพูดส่อเสียดคือยุให้แตกร้าวกันพูดคำหยาบและพูดเพ้อเจ้อ และสุดท้ายมโนทุจริตสาม ได้แก่ โลภอยากได้ของเขาพยาบาทปองร้ายเขาเห็นผิดจากคลองธรรม รวมเป็นอกุศลกรรมบทคือธรรมะฝ่ายชั่ว10 ส่วน ฝ่ายดีคือกุศลกรรมบท หรือทางแห่งกรรมอันเป็นกุศลพึงทราบโดยในตรงกันข้าม ปัญจมปัณณาสหมวด50ที่5เนื้อหาส่วนใหญ่สำหรับหมวดนี้กล่าวถึงเรื่องอกุศลกรรมบทและกุศลกรรมบท มิจฉตะและสัมมันตะ คือความเป็นผิดและความเป็นถูก มีเห็นผิดเห็นชอบเป็นต้น และสัญญาหรือความกำหนดหมาย10ประการเป็นต้น มีข้อน่าสังเกตคือในวรรคที่สองแสดงถึงบุคคลว่าจะตกนรกเหมือนถูกนำไปวางไว้เมื่อประกอบด้วยธรรมะ10ประการ มีฆ่าสัตว์เป็นต้น ประกอบด้วยธรรมะ20ประการ คือทำด้วยตนเองและชักชวนผู้อื่นเพื่อฆ่าสัตว์เป็นต้น ประกอบด้วยธรรมะ30ประการ คือทำด้วยตนเองชักชวนผู้อื่น และมีความยินดีในอกุศลกรรมบท10นั้น ประกอบด้วยธรรมะ40ประการคือทำเองชักชวนผู้อื่นยินดีและกล่าวสรรเสริญอกุศลกรรมบท10นั้น สำหรับฝ่ายดีคือที่ตรงกันข้าม เอกาทสกนิบาตชุมนุมธรรมะที่มี11ข้อ ในหมวดนี้ไม่มีหมวด50เริ่มต้นก็ขึ้นวรรคที่1ชื่อนิสายวรรคว่าด้วยสิ่งที่อาศัยกัน วรรคที่2ไม่มีชื่อต่อจากนั้นก็กล่าวถึงพระสูตรที่ไม่จัดเข้าในหมวด50ตรัสแสดงอานิสงส์ของศีลแก่พระอานนท์ว่าเป็นปัจจัยของกันและกันเป็นข้อข้อต่อต่อกันไปรวม10ข้อและนับเป็น11คือทั้งตัวศีลเอง ได้แก่ความไม่เดือดร้อนความบันเทิงความอิ่มใจความระงับความสุขสมาธิความรู้ตามเป็นจริงความเบื่อหน่ายความคลายกำหนัด และความเห็นญาณว่าหลุดพ้น พระสารีบุตรแสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลายโดยในเดียวกัน เนื้อหาที่เหลือของบทนี้นอกนั้นแสดงธรรมะทำนองเดียวกับหมวด10หลายข้อ เป็นแต่เพิ่มข้อปลีกย่อยขึ้นอีกหนึ่งจึงเป็น11ข้อ ในข้อสุดท้ายตรัสแสดงการที่ภิกษุชื่อว่ามีความสำเร็จล่วงส่วนอยู่จบพรหมจรรย์เพราะอาศัยธรรมะ3ข้อรวม3ประการ อาศัยธรรมะ2ข้ออีก1ประการรวมเป็น11ข้อ ธรรมะ3ข้อประการที่1คือศีลสมาธิปัญญา ธรรมะ3ข้อประการที่2คือแสดงฤทธิ์ได้เป็นอัศจรรย์ ทายใจได้เป็นอัศจรรย์ สั่งสอนได้เป็นอัศจรรย์ ธรรมะ3ข้อประการที่3คือความเห็นชอบความรู้ชอบความพ้นชอบ ธรรมะ2ข้อคือวิชาความรู้และจรณะความประพฤติ ตรัสแสดงธรรมะแก่มหานามะสักยะเรื่องวิหารธรรม คือธรรมะอันควรเป็นที่อยู่แห่งจิต5ข้อ คือศรัทธาความเพียร สติสมาธิและปัญญา และเจริญธรรมะที่ยิ่งขึ้นไปอีก6คือระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ศีลจาคะหรือการสละ และสุดท้ายเทวดา เฉพาะข้อเทวดาหมายถึงคุณธรรมที่ทำให้เป็นเทวดา คือศรัทธาศีลสุตตะจาคะและปัญญา ตรัสแสดงธรรมแก่นันทิยะสากยะทำนองเดียวกับมหานามาสากยะเป็นแต่แสดงวิหารธรรม6โดยเพิ่มศีลอีก1ข้อ และแสดงธรรมะที่ควรระลึก5คือพระพุทธพระธรรมกัลยาณมิตรจาคะและเทวดา ตรัสแสดงธรรมแก่พระสูภูติถึงศรัทธาปทานคือลักษณะของศรัทธาของกุลบุตรผู้ออกบวช11อย่าง ได้แก่มีศีลสดับมากคบเพื่อนดีงามว่าง่ายช่วยทำธุระของเพื่อนพรหมจารีใคร่ธรรมะ ปรารภความเพียร ระลึกชาติได้ ได้ทิพยจักษุ ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะหรือทำอาสวะให้สิ้น ตรัสแสดงอานิสงส์ของเมตตาเจโตวิมุตติหมายถึงเมตตาที่เป็นฌาน รวม11ประการ คือหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของมนุษย์ เป็นที่รักของอมนุษย์ เทวดาย่อมรักษา ไฟยาพิษสัตราไม่กล้ำกลาย จิตเป็นสมาธิได้เร็ว ผิวหน้าผ่องใส ไม่หลงตาย ถ้าไม่ได้บรรลุธรรมอันยิ่งขึ้นไปก็จะเข้าสู่พรหมโลกเมื่อตายไปแล้ว ทัสมะคฤหบดีชาวเมืองอัฏฐกะ ถามพระอานนท์ถึงธรรมะข้อเดียวที่ภิกษุผู้บำเพ็ญเพียรไม่ประมาทในธรรมะนั้นแล้วจะสิ้นอาสวะได้ ท่านแสดงการเจริญฌานที่หนึ่งถึงฌานที่สี่ การเจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาที่เป็นเจโตวิมุตติหมายถึงที่เป็นฌาน การเจริญอรูปฌานที่หนึ่งถึงที่สามรวม11ข้อว่า เพียงเจริญข้อใดข้อหนึ่ง แล้วรู้ว่าสิ่งนี้ไม่เที่ยงมีความดับไปเป็นธรรมดา ก็อาจสิ้นอาสวะได้ หรือถ้าไม่สิ้นอาสวะก็จะเป็นพระอนาคามี พึงสังเกตว่าบำเพ็ญฌานแล้วกลับพิจารณาฌานทั้ง11ข้อนั้นว่าไม่เที่ยงมีความดับไปเป็นธรรมดา อันเป็นวิธีของวิปัสสนาก็บรรลุความสิ้นอาสวะได้ ทัสมะคฤหบดีพอใจกล่าวว่าเหมือนแสวงหาป่าขุมทรัพย์แห่งเดียวแต่ได้พบถึง11แห่ง ตรัสแสดงการขาดและการประกอบด้วยคุณสมบัติของคนเลี้ยงโคฝ่ายละ11ข้อเทียบธรรมะ รายละเอียดเหมือนที่ตรัสไว้แล้วในมหาโคปาลสูตร ตรัสแสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลายถึงการได้สมาธิที่ไม่ต้องมีความกำหนดหมายในสิ่งต่าง11ข้อว่าเป็นสิ่งนั้น แต่ก็ยังมีสัญญาอยู่ได้ คือ 1-4 ได้แก่ธาตุสี่ ข้อ 5-8 ได้แก่อรูปฌานสี่ ข้อ 9 โลกนี้ 10 โลกหน้า 11 สิ่งที่ได้เห็นได้ยินได้ทราบได้รู้ พระสูตรนอกหมวด50ตรัสแสดงการขาดคุณสมบัติและการประกอบด้วยคุณสมบัติ11ประการของคนเลี้ยงโคเทียบธรรมะ โดยตรัสย้ายในทางธรรมะ คือพิจารณาเห็นความเป็นของไม่เที่ยง ทนอยู่ไม่ได้ไม่ใช่ตัวตน สิ้นไปเสื่อมไปความคลายกำหนัด ความดับ ความสละในอายตนะภายใน อายตนะภายนอกวิญญาณผัสสะเวทนาสัญญาสัญญาเจตนาตัณหาวิตกวิจารซึ่งเป็นไปทางทวารหกมีตาเป็นต้น ตรัสว่าควรเจริญธรรมะ11อย่างคือรูปฌานสี่ พรหมวิหารที่เป็นเจโตวิมุตติสี่มีเมตตาเป็นต้น อรูปฌานที่1 ถึง 3รวมทั้งหมดเป็น11เพื่อละอุปกิเลส16มีราคะเป็นต้น จบ พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่24อันว่าด้วยชุมนุมธรรมะที่มี10ข้อและ11ข้อ